ขอรวดอ๋อวันนี้มีโรงทานด้วยนะครับ หลังจากที่รับพรจากหลวงตาแล้วนะครับ ก็ไปรับประทานอาหารนะครับ มีโรงทานขนมนมเนยนะครับ
นะครับนี่ก็ ภาพบรรยากาศนะครับที่ทหาร
ลูกชิ้น ข้าวต้มน้ำเต้าหู้นะครับ
หลวงตาให้เข้าแถว
ปลาท่องโกนะครับ มีโรงทานนะครับหลังจากรับพรหลวงตาแล้วเชิญไปรับประทานกันนะครับ
รับพรจากหลวงตานะครับเป็นเป็นหมู่เหล่านะครับเป็น
ที่บริเวณอาคารจอดรถของเรานะครับ
ช่วงๆนะครับ
ใต้อาคารจอดรถ พรุ่งนี้ถ้าใครอยากจะติดตามข้อวัดปฏิบัติแปลบุญกับหลวงตาอีกครั้งหนึ่งก็หลวงตาคาดว่าน่าจะจากนี้ไปไม่ไกลคงจะถึงอยู่อยู่แถวห้วยลึกนะครับ น่าจะอยู่แถวนั้นนะครับพรุ่งนี้นะครับคาดการว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าจากห้วยลึกไปแล้วก็จะมีสถานที่ที่จะต้องเดินไกลอีกเหมือนกันนะครับ ไกลมากนะครับ ก็เดี๋ยวให้เจ้าหลวงตาท่านพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คาดว่าท่านอาจจะไปจำวัดแถวบ้านห้วยลึกนะครับพรุ่งนี้
นะครับ
จัดเหมือนเดิมนะครับ
<laughs> โทรศัพท์ผมจับไม่หมดเลยครับ ล้นกล้องเลยครับได้ทำ
สามคนสามคนนี่มาอยู่ฝั่งนี้ครับ มานั่งหน้านี่ก็ได้ คนหลังสุดเลยครับ มาหน้านี่เลย ภาพครับหนึ่งสอง มองกล้องครับหนึ่งสอง มองกล้องครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วก็วนให้หลวงตาเคาะศีรษะให้นะครับอนุโมทนาบุญนะเด้อ ที่หลวงตาภาพข้อหอให้ท่านได้อธิษฐานบุญอธิษฐานพรให้แล้วนะครับ ข้อวัดปฏิบัติคุณงามความดีนะครับ ที่หลวงตาได้ประพฤติปฏิบัติด้วยกายวาจาใจนะครับ ขอให้ญาติโยมจงมีส่วนร่วมในบุญของท่านนะครับ ท่านก็อธิษฐานบุญในผ้าแล้ว ทีนี้พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับ ประชาชนก็ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่นั่งอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ขอให้นั่งมาเริ่มต้นนั่งที่เสื่อผืนที่ ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับขยับมาตรงนี้ข้างหน้าเลยนะครับท่านที่อยู่บนเก้าอี้ก็ดีนะครับ ไม่ต้องหลวงตานั่งกับที่ มานั่งบนเสื่อให้เต็มก่อนนะครับ แล้วก็หันหน้าไปทางถนนเนอะนั่งเต็มเสื่อเลยนะครับ นั่งเต็มเสื่อเลย ผืนนี้เลยครับผืนที่ผมยืนอยู่นั่งหัวแถวอยู่ตรง ทุกผืนนั่งให้เต็มนะครับ นั่งหันหน้ามาทางถนนนะ ถนนหน้าค่ายเรานะครับหันหน้าไปทางถนนหน้าค่ายตรงโน้นนะครับ มาเลยใครอยากจะรับพรครับพรขอศีรษะนะครับหลวงพ่อหัวให้ก่อนกลับบ้านนะครับก็เป็นพรนั้นเป็นมงคลนะครับ หลังจากรับพรแล้วเราก็ไปทานข้าวต้มตรงโน้นนะครับที่ใต้อาคารจอดรถเรามีโรงทานเยอะแยะมากมายเลยก็ขออนุโมทนาบุญกับโรงทานทุกท่านทุกโรงด้วยนะครับ เต็มไหมครับเสื่อทุกผืนนะครับทุกแถวให้เต็มก่อนนะครับขยับมาทางโน้นนะครับดูข้างหลังด้วยครับข้างหลังแถวไม่เต็มเลยนะครับ นั่งให้เต็มนะครับข้างหลังนะครับข้างหลัง
ครับซึ่งหลวงตาท่านก็เมตตานะครับให้
แถวแถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถวห้าเต็มแล้วแถวหกแถวเจ็ดจะไม่เต็มเลยให้เต็มเหมือนแถวหนึ่งแถวสองแถวสามนะครับต่อข้างหลังเลยนะครับต่อข้างหลังให้เต็มกันนะครับ
ทหารในค่ายนะครับได้รับพรได้ถ่ายภาพนะครับ ทุกหมู่เหล่านะครับ ครับตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วก็จะเป็นพี่น้องญาติธรรมที่ท่านมาร่วม สวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับรอบ
ขยับได้เลยนะครับต่อทางโน้นเลยนะครับต่อทางโน้นเลยนะครับต่อทางโน้นจะได้เต็มนะครับ
รอบต่อไปนะครับ อันนี้ก็น่า ครับผมพี่
นี่ก็เป็น
นี่ครับผม
ครอบครัวของทหารเนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านทหารทหารทุกท่านทุกคนนะครับผู้บังคับบัญชานะครับทุกท่านทุกคนที่ได้วันนี้ได้จากลานบุญลานธรรมให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนได้
อันนี้ก็จะเป็นแม่บ้านนะครับ พี่ๆทหารในกรมในค่ายนี้นะครับ
มารวมตัวในการประกอบกิจอันเป็นมงคลในค่ำคืนนี้นะครับกับหลวงตาท่านนะครับก็ขอให้บุญกุศลนี้นะครับจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ก็ต่อไปนะครับแถวแรกนะครับแถวแรกก็ยืนขึ้นก่อนยืนขึ้นนะครับ แถวแรกยืนขึ้นนะครับแล้วก็เดินเดินอ้อมเก้าอี้นะครับอ่าเดี๋ยวเอาเก้าอี้ไปตั้งอาจารย์เอาเก้าอี้ไปตั้งให้ เดินก็ก้มไปเรื่อยๆนะครับเดินอ้อมเก้าอี้แถวที่สองอย่าเพิ่งลุกเนาะ แถวแรกถ้าหมดแล้วก็พนมมือรับพรไม่ต้องนั่งนะครับเดินผ่านได้เลยนะครับเดินผ่านได้เลยนะครับ ใครอยากจะถ่ายรูปก็ออกมาข้างนอกใครจะกราบก็กราบข้างนอกได้เลยนะครับมานั่งกราบข้างนอกได้นะครับ หมดแล้วต่อได้เลยหัวแถวนะครับท้ายแถวก็เดินตามหลังมาได้เลยเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้แถวที่สองแถวที่สองเหมือนเดิมเราก็ต้องให้ซึ่งกันและกันนะครับ ให้เวลาให้โอกาสได้เคาะได้รับบุญรับพรทุกท่านทุกคนนะครับ อย่าลืมไปทานนะครับที่โรงทานนะครับขนมนมเนยนะครับลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยว ข้าวต้มนะครับปาท่องโก๋นะครับเรียนเชิญนะครับน้ำเต้าหู้อ้าวต่อได้เลยนะครับแป๊บเดียวต่อได้เลยที่เหลือก็เดินตามหลังกันมานะครับเดินตามผืนเสื่อมาเรื่อยๆนะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้นะครับช่วงเช้าเนอะใส่บาตรให้ใส่ถุงมานะครับของที่ใส่บาตรให้ใส่ถุงมาทุกอันเนอะ ใส่ถุงหิ้วมาใส่ถุงร้อนมานะครับเป็นแกงเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับข้าวสุกข้าวสวยขนมนมเนยข้าวปลาหารข้าวหวานผลไม้รากไม้นะครับ ให้ใส่ถุงมานะครับเพื่อจะสะดวกในการเก็บนะเพื่อสะดวกในการแบกคืนแจกจ่ายนะครับเดินตามผืนเสื่อนะแม่เนอะตามผืนเสื่ออ่าลุกขึ้นนะครับตามผืนเสื่อไปเรื่อยๆเนาะอันนี้อย่าพึ่งนะครับให้แถวนี้สุดก่อนเดินตามหลังกันไปเรื่อยๆครับตามหลังกันไปเรื่อยๆครับ อันนี้หัวแถวอยู่นี่นะแม่เนาะเดี๋ยวสุดแล้วก็เดินตามเนาะ
ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ถ่ายทอดให้ทำรับชมนะครับ กองบังคับการกองพัน
พนมมือเอาพรกับหลวงตาเด้
ทหารราบที่สองกรมทหารราบที่เจ็ดนะครับ
ออย่างน้อยก็ขออนุโมทนาบุญนะกับหลวงตานะครับ อันนี้หัวแถวอยู่นี่นะครับผืนนี้ลุกเลยครับลุกเลยยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นเลยแถวเดินอย่าพึ่งเนอะได้ต่อแถวก่อนแถวนี้สุดก่อนแถวนี้อย่าพึ่งนะ ครับหลวงตาข้อศีรษะให้ก็เดินผ่านเลยนะครับอธิษฐานบุญเอาเยอะๆเนอะหลวงตาให้บุญให้พรแล้ววันนี้มีโอกาสแล้วเราทุกท่านทุกคนถือว่าวันนี้เป็นบุญคนที่โชคดีมีบุญเนาะได้มาอยู่ใกล้หลวงตาท่านที่ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับเป็นผู้ทรงศีลอันบริสุทธิ์นะครับเราเห็นแต่ในข่าวในสื่อในโทรทัศน์ในโทรศัพท์วันนี้เรามาอยู่ใกล้ท่านแล้วก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานบุญอธิษฐานพรเอานะครับท่านมาอยู่ใกล้บ้านเราแล้วนะครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม